วันนี้ขอพาทุกคนนะไปรู้จักกับบัตรเครดิต AEON ซึ่งหลายคนเนี่ยคิดว่า AEON เนี่ยมีแค่สินเชื่อ จะบอกว่าบัตรเครดิต AEON เนี่ยไม่ใช่แค่รูดซื้อของตามห้างนะ แต่มีแบบดูหนังฟรีทุกเดือน แบบซื้อของที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะได้เงินคืนนะสูงสุด 12%แล้วก็แบบที่สายไมล์ต้องกรี๊ดเนี่ยซื้อตั๋วการบินไทยชั้นธุรกิจลดได้ถึง 50% เลยนะ ใครที่กำลังจะทำบัตร หรือมีบัตร AEON อยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่เคยใช้มันคุ้มเลยเนี่ยคลิปนี้จะมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะ ว่าบัตรไหนเนี่ยเหมาะกับสายเที่ยว สายดูหนัง สายช็อป สายญี่ปุ่น แล้วก็มีลูกเล่นแปลกๆนะ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้กัน ก่อนจะไปดูบัตรแต่ละใบเนี่ยขอย้ำหนึ่งอย่างนะในฐานะเพื่อนเรื่องการเงินก่อนเลย บัตรเครดิตทุกใบของ AEON นะรวมถึงเจ้าอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ดอกเบี้ยถ้าไม่จ่ายเต็มก็ประมาณ 16% ต่อปีขึ้นไปเลยนะ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์วันนี้เนี่ยไม่ใช่ชวนเป็นหนี้แต่คือสอนใช้บัตรให้เป็นเครื่องมือนะ เอาแต้มเอาส่วนลดเอาดีลพิเศษแล้วก็จ่ายเต็มทุกเดือนเนี่ยใช้ของฟรีแบบถูกกฎหมายเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบคนใช้จริงว่าแต่ละใบเนี่ยมันคุ้มมันแปลกตรงไหน ถ้าเราใช้ให้มันถูกที่ถูกทาง มันก็จะกลายเป็นของดีนะ ไม่ใช่ตัวดูดเงิน โอเค ทีนี้เข้าเรื่องเลยนะ วันนี้เนี่ยเลือกบัตรเครดิต AEON ที่มองว่าทั้งคุ้มทั้งแปลกแล้วก็เหมาะมากๆมา4ใบนะ แต่ละใบเนี่ยจะเน้นคนละสายชัดมาก แล้ว4ใบนี้คืออะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวมาเฉลยทีละสายกันเลย เริ่มจากใบที่โหดสุดนะ สายไมล์ก่อนเลย นั่นก็คือบัตรเครดิต AEON Royal Orchid Plus World Mastercard ไฮไลท์ข้อแรกเนี่ยสะสมไมล์ไวมากนะ ใช้จ่ายประมาณ 15 บาทก็เท่ากับ 1 ใบ Royal Orchid Plus เวลาใช้จ่ายสกุลเงินต่างประเทศ มีดีลร่วมกับการบินไทยตรงๆด้วยนะ ไฮไลท์ข้อ 2 ดีลตั๋วการบินไทยนะชั้นธุรกิจด้วย ลดได้สูงสุด 50% อันนี้คือแบบถ้าใครเนี่ยทำงานต่างประเทศหรือว่าบินบ่อย กดใช้ดีลนี้สักที 2 ทีเนี่ยก็คือคุ้มค่าธรรมเนียมบัตรไปหลายปีแล้วนะ ไฮไลท์ข้อที่ 3 เนี่ยเครดิตเงินคืนนะได้สูงสุด 36,000 บาทต่อปี จากการใช้จ่ายผ่านบัตรทั่วโลกนะแปลว่าถ้าคุณเนี่ยเป็นสายรูดเยอะอยู่แล้วแล้วก็จ่ายเต็มเนี่ยมันก็คือการเอาเงินคืนกลับมาทุกเดือนนั่นเองเอาเป็นว่าคนที่บินบ่อยนะทำงานสายการบินหรือว่าธุรกิจที่ต้องเดินทางเนี่ยใบนี้น่าเหมาะแต่ถ้าชีวิตคุณอยู่ในไทยเป็นหลักใช้ BTS ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเยอะกว่าขึ้นเครื่องแล้วก็เดี๋ยวไปดูใบอื่นน่าจะเหมาะกว่า ใบที่ 2 คือบัตรเครดิต AEON Gold นะอันนี้เรียกว่าบัตรคนใช้ชีวิตจริง คือไม่ได้หรูแต่ว่าโคตรใช้ได้ จุดเด่นแปลกๆเนี่ยมี AEON Day คือใช้บัตรที่ Max Value นะหรือว่า Max Value ทันใจ ในวันที่ 10 20 30 วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยได้ลดเพิ่ม 5% ตามแคมเปญนะคือถ้าใครอยู่บ้านเนี่ยซื้อของกับ Max Value อยู่แล้ว รูด AEON Day อย่างเดียวเนี่ยคิดแบบง่ายๆ ซื้อของเดือนละ 5,000 ถึง 10,000 เนี่ยลด 5% ประหยัดได้เดือนหนึ่งก็ 250-500 บาทนะ ปีหนึ่งนี่ก็หลักพันหลักหมื่นแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเหมาะกับคนที่มีครอบครัวนะพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อของเข้าร้าน หรือไม่ก็คนที่อยู่คอนโดใกล้กับแม็กแวลูใบที่ 3 คือบัตรเครดิต AEON M GEN VISA อันนี้ก็คือสายดูหนังแบบของจริง ไฮไลท์ที่สุดก็คือสิทธิ์ดูหนังฟรีที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกเดือนแถมเดือนเกิดเนี่ยยังได้ตั๋วฟรีเพิ่มอีกหนึ่งที่นั่งนะ รวมแล้วเดือนเกิดเนี่ยคือได้ดูหนังฟรี 2 รอบ คุ้มมากสำหรับสายโรงหนังแลกซื้อชุดป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำได้ด้วยนะ มีโปรประมาณว่าเป็นชุด Entertainment Pack Buddy Combo เนี่ยราคาพิเศษเลยนะ ไปดูหนังแบบไม่ต้องจ่ายราคาเต็มตลอดปี สมมติคุณดูหนังเนี่ยเดือนละเรื่องอยู่แล้ว ตั๋วหนังปกติก็ 200 ใช่ไหมคูณ 12 เดือนเนี่ยก็ 2,400 ถ้าใช้สิทธิ์ดูฟรีเนี่ยประหยัดปีละ 2,400 นะ อันนี้ยังไม่รวมค่าป๊อปคอร์นค่าน้ำที่ได้ราคาพิเศษนะเหมาะกับคู่รักสายเดทแก๊งเพื่อนที่รวมตัวกันดูหนังทุกเดือน หรือใครที่ทำคอนเทนต์รีวิวหนังเนี่ยเอาบัตรนี้ไปรูดคุ้มๆได้เลยนะ ใบที่ 4 บัตรเครดิต AEON J-Premier Platinum อันนี้ก็คือบัตรสำหรับคนที่รักญี่ปุ่นมากๆ โดยเฉพาะ จุดเด่นที่โคตรแปลกโคตรเฉพาะทางที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราช็อปแล้วก็ขอคืนภาษี 10% AEON ก็จะให้เครดิตเงินคืนนะเพิ่มอีก 2%กลายเป็นว่าซื้อของญี่ปุ่นเนี่ยได้เงินคืนรวมสูงสุด 12%ได้เข้า AEON Lounge ฟรีด้วยนะ สูงสุด 4 ครั้งต่อเดือน เอาไว้พักเอาไว้ชาร์จแบตนั่งสบายๆเวลาช็อปในห้างที่ญี่ปุ่นนะหรือที่ไทยก็บางสาขาแถมยังมีสิทธิ์อื่นๆนะ เช่นดีลที่พักที่เที่ยวเนี่ยผ่าน Agoda ผ่าน Klook ประกันเดินทางชมโปะนะ ไม่ต้องสำรองจ่ายก็ตามเงื่อนไขนั่นแหละใบนี้นะ ถ้าใครไปญี่ปุ่นปีละครั้งขึ้นไปเนี่ยหรือว่าติดญี่ปุ่นแบบไปทุกปี ใช้บัตรนี้รูดทุกอย่างเลยนะ ทั้งโรงแรมร้านอาหารช็อปของกินของใช้ปีหนึ่งเนี่ยเงินคืนหลักพันหลักหมื่นมีลุ้นมาก จะเห็นว่าบัตร AEON ไม่ได้มาแนวหรูหราเหมือนบางเจ้านะ แต่มาแบบเฉพาะทางก็คือ ถ้าโดนสายเราเนี่ยคุ้มโคตรแต่ถ้าไม่ใช่สายเราแล้วก็อาจไม่จำเป็นต้องสมัครเลยด้วยซ้ำขอฝาก 3 ทิปเวลาใช้บัตรเครดิต AEON ให้คุ้มและปลอดภัย 1. เลือกแค่ใบที่เข้ากับชีวิตจริง 2. จ่ายเต็มทุกเดือนเท่านั้น และ 3 เนี่ยใช้โปรให้เป็นนะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าอยากจะเลือกบัตรเครดิต AEON สักใบเนี่ยเลือกได้นะ เลือกให้เหมาะกับตัวเองแล้วก็ใช้แบบไม่เป็นหนี้